มื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดน้ำพริกอ่องนะจ๊ะ น้ำพริกอ่องของภาคเหนือ แต่คนภาคไหนๆก็ทำได้ใช่ไหม มาดูเครื่องปรุงเลยจ้ะ นี่คือหมูสับ หมูสับ ที่สำคัญต้องมีหมูสับนะจ๊ะ อันนี้บะเขือเทศ บะเขือเทศ ลูกใหญ่ๆเลย นี่ก็พริกแห้ง พริกแห้ง หอมกระเทียมจ้า หอมกระเทียมนะจ๊ะ ที่สำคัญ อันนี้เขาเอิ้นว่าถั่วเน่า เป็นของดีเฉพาะภาคเหนือเด้อจ้ะ ถั่วเน่าทำมาจากภาคเหนือ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครของเมืองไทยนะจ๊ะ ถั่วเน่า เขาตำเอา ข้อยสิบ่ตำเด้อจ้ะ ข้อยสิปั่นเอาเด้อจ้ะ พริกแกงข้อย ข้อยสิปั่นเอา เดี๋ยวจะไปปั่นพริกแกงก่อนเด้อจ้ะ บะเขือเทศนี่ก็จะไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้า ไป นี่พริกแกงจ้ะ พริกแกงบดมาแล้ว พริกแกงบดใส่ถั่วเน่า กลิ่นนี่หอมโชยเชียว หอมดีๆ อันนี้ก็บะเขือเทศ บะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆจ้ะ พร้อมที่จะใส่ แล้วนี่ผักชีต้นหอม เอาไว้โรยหน้าตอนที่เสร็จแล้วเด้อจ้ะ ผักชีต้นหอม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า พอกระทะฮ้อนแล้วก็เอาน้ำพริกลงผัดเลยจ้ะ น้ำพริกลงไปผัด หอมมากๆ ฝรั่งย่างผ่านครัวนี่คือจะ บ้านใดเฮ็ดพริกแกงเนาะ เพิ่นคือสิด่าเนาะ เหม็นกลิ่นพริกอะ <laughs> บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ ฝรั่งเดินผ่านหลายเด้ อันนี้หอมแล้วจ้ะ เอาหมูลงไปผัดเลย หมูลงไปผัด ผัดไปสักครู่นะจ๊ะ พอผัดไปจักครู่จั่งสิเอาบะเขือเทศลงเด้อจ้ะ อันนี้ผัดมาโดนเติบแล้วจ้ะ เขือเทศใส่ลงไปเลย เขือเทศใส่ลงไป พริกอ่องใส่บักเขือเทศได้หลายมันจั่งสิแซ่บจ้ะ เร่งไฟได้ มาเหยาะน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง อันนี้คือน้ำที่ว่าเครื่องปั่นพริกเด้อจ้ะ ออกจากเครื่องปั่นพริก เสียดาย แล้วเราก็ตั้งไฟไปจนมันกระทะเดือด หมูสุก บักเขือเทศเปื่อยพู้นล่ะจ้ะ ตอนนี้เปื่อยแล้ว เรามาปรุงเครื่องกันจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายจักช้อนชาใหญ่ ใส่รสดีลงไป ผงชูรส แล้วก็เกลือ ชิมดูรสชาติจ้ะ ถ้าขาดหยังก็เติมลงไป ให้มันได้ออกรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ นี่แหละจ้ะ ไปชิมดูก่อน อันนี้พอดีเลยจ้ะ พริกอ่องกินกับบักแตงกวา ถั่วฝักยาว หรือผักต้มก็ได้เลยจ้ะ อันนี้สุกแล้วเรียบร้อย ใส่ผักชีต้นหอมโรยลงไปจ้ะ เพื่อความสวยงามและความแซ่บ แม่นบ่ แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว